สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League เจาะแท็กติกโดยอ้ำฟุตบอลจีเนียส เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
มาดูเรื่องของวิธีการเล่นแล้วกันนะครับ แน่นอนพอเป็นแกรมพอตเตอร์มา แล้วใช้เป็นผู้รักษาประตูเป็นเกปาอาริซาบาลากานะครับ ผมว่ามันมันมันคาดหวังได้แหละว่าเราจะได้เห็นฟุตบอลแบบนี้นะครับนะ ฟุตบอลที่เป็นฟุตบอล build up นะครับ from the back นะครับมา build build up จากแดนหลังนะครับ ซึ่งก็เกือบจะสร้างงานเหมือนกัน เพราะว่าในจังหวะแบบนี้อารมณ์เห็นเสร็จปุ๊บนึกถึงตอน เด เค อา จ่ายมาให้ทางอิริกเซนเลยนะครับ และนี่ขนาดเป็นจอร์จินโญ่นะเว้ยนี่จอร์จินโญ่นี่ยังแบบแก้ตัวได้นะ คือแบบยังเอาตัวรอดได้นะครับ ไม่โดนฉกนะโหเขา high pressing อยู่นะครับนะแล้วเกปาเปิดมาลูกนี้เปิดใส่นะครับแรงเหมือนกันนะเอาบอลอยู่กับตัวยากดีนะได้ฟาวนะครับ ไม่ได้ฟาวเนี่ยคุณดูดิ เสียบอลตรงนี้นะครับ ตอนแรกงานเกือบงอกแล้วนะครับ มาดูสิ่งที่ผมเห็นผมเห็นในเกมเกมนี้กันแล้วกัน จะได้ชื่อว่าแกะแท็กติกนะครับนะ มันก็ต้องแกะกันหน่อยนะครับ การขึ้นเกมอ่ะหรือว่าการยืนแบบบิวเขาเรียกว่า เมื่อทีมคุณต้องการบิวอัพขึ้นไปนะครับนะในเฟสสองหรือเฟสสามนะเฟสหนึ่งเนี่ยมันคือตรงแถวหน้าผู้รักษาประตูอย่างนี้ อันนี้คือเฟสหนึ่ง build up จากจากจาก build up from the back หรือว่า หรือว่าสร้างเกมจากแดนหลังเนี่ยมันจะมีแน่นอนมันจะมี สาม สามเฟสขึ้นไปอยู่แล้ว สาม สี่เฟสขึ้นไปอยู่แล้วนะแดน หนึ่ง ก็คือแดนแดนหน้าประตูตัวเองแดน สอง ก็เถิบขึ้นมาหน่อยแดน สาม ก็ประมาณเกินครึ่งสนามแบบนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าแดนหนึ่งอะนะครับเชลซีโดนบีบ press เยอะมากในช่วงต้นนะเพราะว่าแรงของซาวบวกเขายังดีอยู่แล้วเขาเล่นแบบสไตล์เยอรมันเขาก็บีบ press ดุเดือดนะแล้วก็เจอปัญหาเหมือนกันในการแกะ pressing ขึ้นมานะครับ คือขึ้นมาได้ช้าหน่อยเพราะว่าซาวบวกนั้นบีบกันเป็นแบบโหบีบกันเป็นทีมเลยนะครับ แต่พอขึ้นมาได้นะ พอแกะขึ้นมาได้แกะผ่านเฟสขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ย แล้วซาวบวกต้องลงมาตั้งรับนะครับ ผมกลับผมชอบนะ คุณสังเกตเลยนะครับว่ารูปที่ผมกำลังเอาขึ้นมาให้ดูเนี่ยนะครับ มันคือ positional play จริงๆ มันคือรูปแบบของสำคัญที่ตำแหน่งการยืนนะครับ ตำแหน่งการยืนนะ ดูไปอย่างแรกก่อนเส้นสีเทานะครับ เส้นสีเทาก็คือแผง back four ของทางซาวบวกเนี่ยเราจะเห็นว่าแบ็คขวาของทางคู่แข่งนั้นถูกยืดออกมา ด้วยการที่แกรมพอตเตอร์นั้นใช้ลาฮิมสเตอร์ลิงกับทาง รีสเจมส์นะครับให้ยืนชิดริมเส้นไว้ ถ้าคุณดูตาม formation ตะกี้เนี้ยนะครับเขาขึ้นมาว่าสเตอร์ลิงเป็นปีกถูกไหมครับ แต่รีสเจมเป็นแบ็คเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยน position การยืน ผมถึงบอกว่าสมัยเนี้ยเราไม่ควรจะไปยึดอะไรบนหน้า formation หรือว่าหน้าแผนการเล่นเท่าไหร่หรอก เพราะว่าพอเวลาไปเล่นจริง ๆ แล้วเนี่ยบนสนามเนี่ยเวลามีบอลคุณก็ยืนกันแบบหนึ่งเวลาไม่มีบอลคุณก็ยืนกันแบบหนึ่งนะมันแบบบางครั้งมันเปลี่ยนใช้ สองสาม แผนนะครับในการเล่นนะครับ ซึ่งการ build up เนี่ยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยใช้ สอง สาม ห้า นะก็คือกองหลัง สอง คนเท่านั้น แล้วก็ใช้มิดฟิลด์ตัวรับอย่างโรดรีขนาบข้างด้วย invert full back นะครับหรือว่าแบ็คหุบเข้ามายืนด้านใน มายืนเป็น สาม กองกลางนะก็คือใช้มิดฟิลด์หนึ่งคนที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับอย่างโรดรีแล้วก็ใช้แบ็คสองคนเนี่ยหุบเข้ามานะครับยืนคู่กับโรดรีเป็นสามนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นชัวคันเซโลไม่ว่าจะเป็นใครอะมายืนนะเป็นแบ็คอะนะมายืนด้วยกันกับโรดรีเนี่ยเป็นกลาง สาม คนแล้วปล่อยให้ ตัวรุกเนี่ยอย่างเดบรอยอย่างไดโดซิวาอย่างกุนโดกันที่เป็นเบอร์แปดเนี่ยขึ้นไปเล่นบอลห้าช่องด้านบน ถามว่าวันนี้เชลซีบอลห้าช่องไหมห้าช่องเช่นกัน แต่เป็น ห้า ช่องที่ไม่ได้ปักหลักนะครับ ไม่ได้เป็น ห้า ช่องปักหลักเหมือนทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาผมว่าเชลซีใช้เนี่ยสาม หนึ่ง หก overload มากเลยนะเว้ย ผมบอกให้แผนนี้ overload จัดๆเลยนะครับ สาม หนึ่ง หก แต่มันบางครั้งเนี่ยเชลซีไม่ยังไม่กล้าไปสุดกับแผนนี้ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวก็มาดู positional play กันนะ ว่า สาม หนึ่ง หก จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าคุณมาดูตามตำแหน่งที่เรานั่งแกะกันตะกี้เนี่ยนะครับ เห็นไหมเชลซีใช้ทางสเตอร์ลิงและรีซเจมเป็นตัวปีก จริง ๆ แล้วพูดว่า สาม หนึ่ง หก มันก็ดู overload จัดไปนะ มองว่าเป็น สาม ห้า สอง ก็ได้นะ สาม ห้า สอง คือ สาม กองหลังนะคูคูเรยาเตียโก้แล้วก็เซซ่าสปิลิโกต้าสามตัวนะครับ ห้า ตัวกลางนะครับ มีใครบ้างนะครับ มีจอร์จินโยยืนอยู่ตรงจุดต่ำสุดของเส้นสีขาวอะที่เป็นสามเหลี่ยมพุ่งขึ้นมา จุดต่ำสุดจุดล่างที่มองไม่เห็นในจอเนี่ยนะครับคือจอร์จินโยแล้วเบอร์ แปด สองคนที่อยู่เหนือจอร์จินโยขึ้นมาเนี่ยนะครับนะก็คือเป็นทางเมสันเมาส์แล้วก็ทางโควาซิชถูกไหมครับ แล้วด้านปีกด้านก้าด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นทาง ลาฮิมสเตอร์ลิงกับทางรีสเจมส์นะครับส่วนสองกองหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นทางไคฮาแวร์ตแล้วก็ทางโอบามายังที่ยืนอยู่ด้านบนนะครับแถวแถวกองหลังของทางคู่แข่ง หรือบางคนอาจจะมองว่ามองเป็น สาม หนึ่ง สี่ สอง ได้ไหมอ่ะก็แล้วแต่จะมองนะครับ สาม หนึ่ง หนึ่ง ก็คือจอร์จินโยยืนต่ำนะครับ สาม หนึ่ง แล้วค่อย สี่ แล้วค่อย สอง ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้านับตามรูปนี้นะครับก็มองว่าเป็น สาม นะครับ สี่ หก ห้า เบอร์ สี่ เบอร์ หก เบอร์ ห้า หนึ่ง เบอร์ แปด นะครับ หนึ่งกองกลางตัวรับเบอร์ แปด นะครับ สาม หนึ่ง สี่ สี่ ตัวรุกนะครับ สี่ ตัวรุกก็คือเบอร์ สาม เบอร์ เก้า เบอร์ สิบ เบอร์ สอง อ่าแล้วก็ สอง กองหน้า สาม หนึ่ง สี่ แล้วก็ สอง ก็ได้เช่นกัน แต่แผนตรงนี้นะครับ ถ้าที่ผมดูวันนี้นะที่ผมอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ไปสุดกับเรื่องของระบบการเล่นทั้งหมดเนี่ย ผมมองว่าน่าจะมาจากการที่ทางการเติมอะนะครับ การเติมของทางโควาซิชหรือของทางทางเมสันเมาส์ที่เข้าไปในพื้นที่ข้างหลังตรงนี้ผมว่ามันยังน้อยไปนิดนึง รูปนี้นะครับโควาซิชไปดีนะโควาซิชเนี่ยที่อยู่จริงๆอ่ะก็คืออยู่จุดสีขาวนะครับอยู่จุดสีขาวด้านล่าง แล้วเขาวิ่งขึ้นไปนะครับให้บอลมาที่สเตอร์ลิงแล้วเขาวิ่งขึ้นไปทะลวง half space ขึ้นไปนะเพราะว่าอะไรสเตอร์ลิงเนี่ยแผนเนี่ยครับข้อดีมันคือคุณจะเมื่อบอลมาทางไหนก็ตามไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาเนี่ยแบ็คคู่แข่งจะถูกยืดออกมาชัดเจนมาก แล้วถ้ามีตัววิ่งสอดเนี่ยมันจะต้องลากมิดฟิลด์ออกไปหนึ่งคนทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจุดเนี้ยทางผมไม่แน่ใจใครเป็นคนไล่นะครับของทางซาบวกโควาซิชเนี่ยก็ดึงตัวประกบออกมาได้อีกตัวถ้ามีใครเข้าไปเติมตรงกลางตรงกลางมันก็จะโล่งขึ้นนะครับแบบลักษณะแบบนี้โควาซิชทะลวงไปพื้นที่เนี่ยจริงๆถ้าได้บอลนะครับมันก็อันตรายเห็นไหมมันเข้าพื้นที่ half space ตรงหลังหลังแบ็กอ่ะมันว่างมากๆถูกไหมครับพอรูปแบบการเล่นมันเป็นแบบนี้ปุ๊บคุณก็จะเปิดด้านกว้างของคู่แข่งได้ตลอดมันก็เลยแบบผมก็รู้สึกว่ามันน่าเสียดายเหมือนกันตรงที่แผนอ่ะหรือว่า position อ่ะของแผนนะครับจุดกำหนดของแผนที่ให้นักเตะแต่ละคนยืนอ่ะผมว่ามันทำงานแล้วมันทำงานแล้วเพราะว่าคุณเห็นเลยว่าแผงรับเกมรับของคู่แข่งนั้นถูกยืดออกมีพื้นที่เปิดออกอย่างชัดเจนแล้วมีคนจะเข้าไปแบบพอมีพื้นที่เปิดออกปุ๊บมีคนเข้าไปใช้พื้นที่นั้นด้วย นะในรูปนี้สเตอร์ลิง position ดีดึงแบ็กดีพื้นที่ด้านหลังเปิดออกแล้วโควาซิชก็พุ่งเข้าไปใช้พื้นที่ตรงนั้น แต่บางครั้งสเตอร์ลิงไม่ได้ให้บอลไปที่โควาซิชดึงไปต่ออ่ะแบบนี้มันเป็นการตัดสินใจของตัวนักเตะละในแต่ละ play เนี่ยนะว่าเขาจะให้หรือไม่ให้เขาจะดึงเขาจะเล่นกับจังหวะเขาจะเล่นกับการคาดเดาของคู่แข่งว่าซาบวกก็รู้ว่าเดี๋ยวคุณไปตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเออไบราโดก็ตามไปไอตัวกองหลังของเขานะเซนเตอร์เขาก็จะตามไปประกบเป็น double team แบบนี้นะครับคือมันอาจจะมีการอ่านเกมของคู่แข่งสเตอร์ลิงอาจจะดึงไว้บ้างนะครับเล่นเข้ากลางบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ตรงเนี้ยวันเนี้ยสำหรับผมผมรู้สึกว่าเชลซีนั้นเล่นตรงกลางน้อยเกินไป น้อยไปหน่อยนะครับคือบอลมันไม่ค่อยเข้าไปตรงกลางเดี๋ยวผมจะมีรูปมายืนยันด้วยนะว่าที่ผมคิดคือผมไม่ได้คิดไปเองนะครับมันเกิดขึ้นจริงๆในเกมอ่ะอันนี้เรา reaction หลังเกมก็มาดูกันว่าผมเห็นอะไรบ้างแล้วผมคิดอะไรบ้างนะครับผมอาจจะไม่ถูกทั้งหมดนะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับแต่อันนี้คือเป็น positional play ที่เชลซีใช้แล้วแหละนะครับก็รูปแบบประมาณนี้นะครับซึ่งการขึ้นเกมการเข้าทำของเชลซีเนี่ยจะใช้พื้นที่ตรงนี้ใช้รูปแบบตรงนี้ตลอดทั้งเกมนะครับสเตอร์ลิงนะครับคูคูเรย่าแล้วก็โควาซิชเนี่ยสามเหลี่ยมกันตรงนี้เพื่อทะลวงพื้นที่ฝั่งซ้ายของสนาม แล้วก็เล่นไปในพื้นที่ half space เนี่ยครับในช่วงที่ผมวงกลมสีฟ้าไว้ตลอดนะเพียงแต่ว่ามันจะมาแบบไหนเท่านั้นเอง แล้วหลายครั้งก็จะมีใครถ้าไปไม่ได้หลายครั้งก็จะมีไคฮาวัตมาช่วยด้วย ก็คือจะใช้แค่ตัวบนลงมาช่วยเท่านั้นนะแต่ไม่ได้ให้อีกตัวนึงอย่างอย่างเมสันเมาส์ข้ามฝั่งมาช่วยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะอันนี้คือผมหมายถึงว่าสิ่งที่ผมเห็นว่าแผนของพอตเตอร์เขาทำทำอะไรนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวคุณไปวัดเอาเองนะครับเรื่องของการแกะบอลจากแดนหลังเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นทีมที่เล่นบอลจากแดนหลังซาวบวกก็เป็นทีมที่ high pressing ใส่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเมื่อคุณเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องวัดกันว่าคุณแกะบอลจากแดนหลังดีกว่า หรือว่าแย่กว่า pressing นะครับเพราะถ้าคุณเสียบอลปุ๊บก็คุณจะเสียบอลในพื้นที่อันตรายมากๆ แล้วเชลซีก็หวุดหวิดจะเสียบอลในลักษณะแบบนี้หลายครั้งเหมือนกัน ก็แต่ก็ยังมีสามเหลี่ยมนะครับยังมีสามเหลี่ยมสไตล์ฟุตบอลของเหมือนเชลซีจริงๆก็เล่นอยู่แล้วนะเล่นอยู่แล้วตั้งแต่ตอนทูโคนะครับผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากอะไรถ้าจะบอกเขาใช่เชลซีทีมนี้ว่าเฮ้ย you build up จากหลังเลยนะ build up จากข้างหลังขึ้นมาเลยเนี่ยผมว่านักเตะมันพอเล่นได้นะแล้วลูกนี้ก็แก้กันมาได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณมีโควาซิชที่เป็นตัวพลิกบอลที่เป็นตัวกระชากบอลที่เล่นบอลพื้นที่แคบได้ดีนะครับแบบนี้มันก็จะแกะ pressing ออกมาได้นะครับเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาทะลวงตรงนี้ตลอดนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมา สอง หรือมา สาม เท่านั้นเองนะครับแต่รูปนี้ถ้าคุณเห็นเห็นไหมมันจะมี option อยู่นะครับว่าเช่นถ้ารูปนี้นะครับสเตอร์ลิงดึงโควาซิชวิ่งนะครับแล้วปล่อยไปที่โควาซิชโควาซิชก็จะเป็นตัวเข้าโจมตี แต่รูปนี้ก็คือสเตอร์ลิงเอ่อมาเสร็จปุ๊บเปิดพื้นที่ดึงแบ็คแล้วพื้นที่หลังแบ็คโล่งเลยนะครับนะพื้นที่ half space ตรงนั้นโล่งมากๆนะครับแต่โควาซิชไม่เข้าไปใช้เห็นไหมพอโควาซิชไม่เข้าไปใช้ปุ๊บเนี่ยไม่ได้วิ่งทะลวงขึ้นไปไม่ได้วิ่ง underlap นะก็คือวิ่งผ่านหน้าเข้าไปนะครับแล้วจะได้ปล่อยบอลต่อให้อย่างลูกแรกก็เป็นสเตอร์ลิงกระชากไปเล่นเอง แบบนี้นะเพราะมันมีพื้นที่อยู่ถูกไหมครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณสังเกตวันนี้ที่ผมรู้สึกแบบอึดอัดแทนแฟนเชลซีนิดนึงเวลาเล่นเกมบุกก็คือว่านักเตะค่อนข้างที่จะยืนพอเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายแล้วนักเตะค่อนข้างจะยืนห่างกันเกินไปเหมือนอารมณ์ว่า เจาะเข้าไปตรงนั้นเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเขาจะให้เปิดอัดเข้าไปตรงกลางกรอบเขตโทษแล้วก็ให้กองหน้าเข้าชาร์จคือทิ้งตัวไว้ทั้งไคฮาแวร์ตทั้งทั้งโอบาเมยังเนี่ยเพื่อที่จะรอรับบอลที่ถูกเปิดมาจากด้านข้างของสเตอร์ลิงหรือว่าของรีซเจมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพื่ออัดเข้าตรงกลางแล้วให้ตรงกลางชาร์จเข้าไปครับเออมันถึงไม่ได้ประตูตอนครึ่งหลังไงมันได้ผลนะเว้ยมันดูมันยังไม่จังหวะมันยังไม่เป๊ะกันยังไม่เป๊ะกันเท่าไหร่เพียงแต่ว่าด้านซ้ายจะเป็นแบบนี้นะด้านซ้ายนะครับจะใช้วิธีการแบบนี้แต่ด้านขวาจะใช้คนละวิธีการกันด้านขวาเนี่ยเขาจะ overload กันเว้ยด้านซ้ายเนี่ยจะ isolate ด้านซ้ายเนี่ยเรียกว่าผมผมเรียกเลยแล้วกันนะว่ามันคือ isolation อะเล่นแบบ isolation คือยืดมาแล้วใช้ความสามารถเฉพาะตัวใช้ความเร็วใช้จุดแข็งของราฮิมสเตอร์ลิงในการที่จะดวลเดี่ยวหนึ่งต่อหนึ่งกับคู่แข่งแล้วไปนะครับมีโควาซิชมาเพื่อเพิ่ม option ให้เพื่อที่จะทำให้ตัวประกบอะไม่กล้าไป double team กับสเตอร์ลิงนะซึ่งผมเข้าใจว่าความตั้งใจของทางแกรมพอตเตอร์น่าจะมาน่าจะมาจากการที่ต้องการจะสร้างสถานการณ์นะครับให้สเตอร์ลิงได้หนึ่งต่อหนึ่งกับแบ็คแล้วเขามั่นใจว่าสเตอร์ลิงพอมาเล่นด้านข้างเนี่ยนะครับมีความเร็วจัดมากที่พอจะผ่านแบ็คดวลตัวต่อตัวแล้วผ่านแบ็คได้แบบนี้การที่โควาซิชยืนอยู่แบบนี้ไม่ได้วิ่งไปมันสร้างผลมันสร้างข้อดีนะครับมันสร้างข้อดีบางสถานการณ์ก็คือเอ่อผู้เล่นอีกคนนึงก็จะไม่กล้าไปลุมทางสเตอร์ลิงเพราะว่าโควาซิชเขาเขามายืนอยู่ใกล้ๆอ่ะเขาก็ต้องคุมโควาซิชเพราะนั้นแบ็คก็อาจจะต้องดวลเดี่ยวไปอารมณ์อารมณ์อย่างนั้นอ่ะอารมณ์อย่างนั้นนะครับนะซึ่งเนี่ยเป็นสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งที่ดีมากๆแต่ในทางขวาเนี่ยนะครับจะเล่นคนละแบบเลยนะครับในทางขวาจะเล่นเป็น overload ซะมากเลยนะครับก็คือการที่ขยับเอาตัวผู้เล่นหลายๆคนเข้าไปกองรวมกันเห็นไหมก็จะเล่น overload ก็จะสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับแล้วก็จะเล่นชิ่งกันในลักษณะแบบนี้นะครับเมสันเมาส์เนี่ยเป็นตัวที่วิ่งสอดได้ดีมากนะรีซเจมนะครับ drop เข้ามาเล่นด้านในได้ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกคนนึงฉีกออกไปด้านนอกแบบนี้นะครับนะอาสปิลิกุต้าก็เติมสูงขึ้นมาเล่นด้วยมีจอร์จินโยยืนอยู่ด้านหลังแถมมีโควาซิชยืนอยู่ด้านด้านในสุดของสนามอยู่ใกล้กรรมการมันก็เลยสร้างสามตัวมีริสเจมเป็นศูนย์กลางเลยนะครับนะในการสร้างสามเหลี่ยมเขาก็สร้างสามเหลี่ยมเล่นเคาะบอลกันไปแบบนี้นะครับดูแล้วก็สวยงามนะครับเพียงแต่ว่าพอมันและลูกนี้ดีนะพอแทงทะลุเข้าไปเมสันเมาส์ได้หลุดเข้าไปด้วยนะครับเนี่ยดึงดึงกองหลังออกมาได้แล้วแล้วโดนจ่ายศูนย์เข้าไปเมสันเมาส์เข้าไปทางกราบขวาของทางกรอบเขตโทษควรจะได้ประตูหลายรอบมากๆเลยนะครับเชลซีจากการเล่นใน pattern ที่ต่างกันของสองด้านแบบนี้พอมันเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บแต่รูปแบบของเชลซีเนี่ยมันจะเป็นที่เคาะเพื่อดึงตัวประกบให้บีบมาด้านนี้ไว้เอาตัวไป overload เพื่อดึงเกมรับของคู่แข่งให้เทกันมาด้านนี้แล้วก็ใช้ switching ครับก็คือใช้การโยนเปลี่ยนข้างไปอะเปลี่ยนแกนไปเคาะอยู่ขวาเสร็จนะริสเจมโยนข้ามปู้ไปฝั่งซ้ายนะครับไปให้สเตอร์ลิงหลุดแบบเนี้ยโล่งๆแบบนี้นะสเตอร์ลิงก็อยู่ที่ว่าจะยิงหรือไม่ยิงในช่วงแรกสเตอร์ลิงไม่ค่อยยิงนะครับไม่ได้แบบบอลมาปุ๊บกู volley เลยแบบนี้ไม่ใช่คือเขาพยายามเอาบอลลงก่อนแต่พอเอาบอลลงเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้เล่นซาลซ์บวร์กเขาก็เร็วพอที่จะบีบเข้ามาบีบเข้ามาปุ๊บโอกาสมันปิดไปปุ๊บเขาก็ต้องพยายามดึงพยายามสร้างโอกาสใหม่นะครับแบบนี้นะก็จะใช้การ switching แบบนี้อ่าอย่างเนี้ยพอเวลาไคฮาแวร์ตฉีกออกมาเล่นด้วยฮะพอเวลาไคฮาแวร์ตฉีกออกมาเล่นด้วยเนี่ยนะครับนะเล่นสามเหลี่ยมกันสามคนปุ๊บเนี่ยสเตอร์ลิงเนี่ยให้บอลไปที่ฮาแวร์ตปุ๊บแล้วตัวเองวิ่งเข้าด้านในไปแทนที่ไคฮาแวร์ตเลยมันเหมือนกับมันเป็นคำสั่งของแกรมพอตเตอร์เลยอะว่าเหมือนแบบอารมณ์แบบประมาณว่าเมื่อคุณสร้างพื้นที่ด้านกว้างได้มีคนใช้พื้นที่ด้านกว้างแล้วเนี่ยจะต้องมีตัวอยู่ in the box เพื่อที่จะรอชาร์จอะเหมือนแบบเขาพยายามจะสร้างรูปแบบ pattern การเข้าทำเพื่อจะให้ cut back กลับมาแล้วก็ tap in หรือว่ายิงหน้าประตูเลยแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นแผนที่ดีนะแต่มัน มันต้องชมผู้เล่นของทางซาบวกที่เขาจัดการบอลสุดท้ายได้ดีด้วยครับ คือเขาก็ไม่เหม่อในช่วงแรกนะครับ ไม่เหม่อแล้วโอกาสมันก็ยังไม่จังบอลมาถึงเพื่ออาจจะยังไม่แม่นด้วยแบบนี้แต่ pattern นะมันโอเคนะ แล้วพอเชลซี overload ขึ้นไปรุกขนาดนี้คุณเห็นไหมคูคูเรย่าที่เล่นเป็นเซนเตอร์ตัวที่สามอ่ะดันขึ้นมาเป็น invert fullback อยู่ด้านนี้ ดันขึ้นมาสูงเป็น invert fullback เลยนะนะครับ แล้วข้างหลังของจอร์จินโญ่ก็ต้องเป็นเตียโก้ซิวาแล้วถูกไหมครับ แล้วด้านขวาก็จะเป็นอัสปิลิกวต้าคือเชลซีดันขึ้นมาสูงมากๆนะเพื่อจะเล่นเกมรุกก็ได้เห็นเลยว่าโอ้โหพอตเตอร์กล้าทำเกมรุกหนักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาโดนสวนมาเนี่ยนะครับพื้นที่มันจะเยอะมาก มันก็จะกลายเป็นรูปแบบแต่ไม่ต้องห่วงมากไงเพราะว่าเกป้าเนี่ยนะครับอาจไม่รู้ต้องห่วงหรือไม่ต้องห่วงมันคือถ้าเขาไม่พลาดก็ไม่ต้องห่วงนะแต่เกป้าเนี่ยก็ต้องออกมาเล่นนอกกรอบเยอะนะครับแล้วก็แล้วก็ถามว่าเล่นนอกกรอบเยอะไหมวันนี้ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มีจังหวะที่เป็นแบบนี้ปุ๊บเขาต้องออกมาจัดการ คือจะหวังแค่ปล่อยให้เซนเตอร์ในการเป็นคนไปจัดการทุกอย่างมันมันก็คุณกำลังสร้างภาระให้เตียโก้ซิวามากเกินไป แล้วเขาก็ไม่ได้หนุ่มขนาดที่โอ้โหจะวิ่งไล่บอลไล่กองหน้าได้ตลอดถูกไหมครับเนี่ยครับคือการที่คุณมีโปรไฟล์นักเตะที่มันเอื้อมา support จุดอ่อนของเพื่อนร่วมทีมอย่างเตียโก้นะครับที่อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหสดขนาดที่แบบวิ่งไล่ได้ตลอดนะผู้รักษาประตูที่ออกมาเล่นนอกกรอบหรือเล่น sweeper ได้ก็เป็นการตอบโจทย์ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็มีเหตุผลในการที่เขาใช้นะเพราะถ้าเขาจะดันขึ้นไปสูงขนาดนั้น แล้วการที่มีกองหน้าตัวเป้าอย่างโอบาเมยังเนี่ยสำคัญมากเลยครับ รูปแบบในการเข้าทำแบบง่ายๆแบบนี้ครับ ที่ตักข้ามลายให้กองให้กองหน้าอย่างโอบาเมยังวิ่งทะลวงลายกองหลัง วิ่งเอาชนะลายกองหลัง ควบเข้าใส่ประตูเนี่ยเชลซีหายไปนานเลยนะครับ ลูกเนี่ยเออการการที่คุณเห็นในการในการเล่นลูกนี้ของทางเชลซีอะนะครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าแฟนเชลซีควรดีใจนะกับลูกที่คุณได้เห็นแบบนี้นะเพราะว่าฟอร์มเชสโก้เป็นไงครับ เก็บบอลยังเหนื่อยเลยครับ เพราะว่าโดนผู้เล่นเชลซีลุมนะอ่ะมาดูกันต่อนะเนี่ยเห็นไหม pattern ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อถ้าคุณครอบครอบครองบอลไว้ถึงแบบหน้าประตูเลยคืออารมณ์แบบบอลจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายก็จะมีนะครับบอล switching นะเพื่อที่จะหาพื้นที่ในการเข้าจบ แล้วก็จะมีลูกประมาณลูกนี้แล้วมั้งซ้ายเสร็จปุ๊บไปไม่ได้เสร็จปุ๊บโยนกลับไปขวาอะไรอย่างเงี้ยคือ cross ข้ามตรงกลางไปอะนะครับข้ามพื้นที่ตรงกลางไปจาก half space ฝั่งซ้ายไปเป็น half space ฝั่งขวา half space ฝั่งขวาโยนกลับมา half space ฝั่งซ้ายแบบเนี้ยนะครับมันก็ไม่ได้จบไงในช่วงครึ่งแรกอะผมว่าเชลซีก็อาจจะแบบเน้นให้ชัวร์มากเกินไปสักนิดนึงหรือว่าในมุมมองผมนะส่วนตัวผมรู้สึกแบบมันมีหลายลูกเลยที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเชลซียิงได้ แต่เขาเลือกจะไม่ยิงนะครับเอาชัวร์เสียโอกาสไปนะนั่นเองนะครับนะก็น่าเสียดายแล้วก็เนี่ยพอมันมีโอบาเมยังเนี่ยนะครับนะลูกเนี้ยสเตอร์ลิงอ่ะทำเหมือนกันกับรอบก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็คือทะลวงเปิดพื้นที่นะครับเหมือนรูปแรกเลยมั้งรู้สึกอะนะครับลูกเนี้ยนะเหมือนทะลวงเปิดพื้นที่อย่างเงี้ยโควาซิชวิ่งหลอกไปเห็นไหมแล้วสเตอร์ลิงอ่ะนะครับเขารอให้มิดฟิลด์ของคู่แข่งอ่ะตามโควาซิชออกไปก่อนพอพอคุณเอาโควาซิชอ่ะรูปนี้นะพอคุณเอาโควาซิชกับกับมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยที่ตามโควาซิชออกไปจากภาพอ่ะออกไปตรงเอาโยกออกไปตรงวงกลมสีฟ้า ช่องอ่ะในการจ่ายบอลเข้าตรงกลางไปถึงไปถึงไคฮาแวร์ตอ่ะมันเกิดขึ้นถูกป่ะเออลูกที่ลูกที่ โอบาเมยังได้ยิงอ่ะจะจะลูกเนี้ยมันเกิดมาจากการที่โอบาเมยังเนี่ยยืนอยู่ในตำแหน่งของไคฮาแวร์ตไว้แล้วรับบอลนะครับคือคือเป็นการขยับเปลี่ยนตำแหน่งกัน แล้วก็แทนที่สเตอร์ลิงจะปล่อยบอลต่อไปให้ทางโควาซิชที่ underlap ไปใช่ไหมครับเขาแทนแทนที่จะเลี้ยงไปเองก็ตักบอลด้วยขวาเข้าไปตรงกลางเลย เอาแบบเข้าไปให้โอบาเมยังเลยเอามาก็เขาก็ได้ง้างยิงนะ ก็เป็นบอลที่เป็นการสร้างสรรค์ที่มาจากด้านข้างซะเยอะนะครับ แล้วก็pattern ในการขึ้นเกมอย่างที่บอกว่า build up formation นะครับ build up play เนี่ยนะครับของทาง เชลซีมันจะเป็น สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับหรือว่า สาม ห้า สอง นั่นเองนะครับนะโดยการที่มีจอร์นโยนั้นยืนเป็นตัวต่ำในแผงมิดฟิลด์ห้าคนเนี่ยจอร์นโยยืนหลังสุดนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็อีก สี่ คนก็ขวา สอง คนซ้าย สอง คนนะครับนะไปเล่นคู่กันแบบนู้นนะครับมันก็จะทำให้ รูปแบบเนี่ยมันแบ็กยืนสูงมากเลยนะครับ อย่างริสเจมเนี่ยจะขึ้นสูงสุดเลยนะครับนะจะบอกแบ็กยืนสูงมากไม่ได้เพราะว่าคูคูเรย่าไม่ได้ขึ้น แต่ลูกนี้ก็คือคูคูเรย่าเติมขึ้นมาเองเห็นไหมครับพอมันเริ่มตันแล้วปุ๊บเนี่ยเชลซีต้อง overload ผู้เล่นเข้าไปเพิ่มแล้วเพราะว่ามันตันพอพอสเตอร์ลิงกับโควาซิชอย่างเดียวมันไม่ได้แล้วคูคูเรย่าก็ต้องใช้ความสามารถแบ็กของตัวเองในการ underlap ขึ้นมาแล้วก็เติมขึ้นมาทะลวงเข้าพื้นที่ half space สวยมากแล้วเปิดลูกมาลูกนี้มีเกือบได้ประตูนะครับเกือบได้ประตูมีการแบบน่าจะแบบโดนหม่งสกัดออกมา something แล้วก็เหมือนแบบไปเข้าทางเมสันเมาส์เมสันเมาส์แม่งได้ตวัดยิงลูกนี้เกือบเข้านะครับได้เสียวเลยเสียวที่สุดของทางเชลซีมาจากลูกนี้นะลูก cutback ของน่าจะเป็นลูก cutback ของคูคูเรย่านี่แหละมั้งนะเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นน่าจะอย่างนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะขออภัยด้วยถ้าจำผิดนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเหมือนกับมาไม่ใช่ด้วยมั้งมันมาแบบมันมาจากลูกเปลี่ยนแกนมั้งของทางริสเจมมาแล้วสเตอร์ลิงวิ่งมายิงมั้งอะไรเงี้ยฉลับบล็อกออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบลูกเนี้ยได้มาซ้ำได้มาเออเอออะไรอย่างงี้ละมั้งนะครับประมาณเนี้ยผมเรียงรูปอาจจะเรียงผิดนิดนึงนะครับมันไม่มีเวลาบอกด้วย แล้วก็ทางเออเซสเบนจามินเซสโก้นะครับก็มีโอกาสได้สับไกลหนึ่งรอบนะให้ทางเกป้าได้ super save นะครับมันเหมือนจะโค้งเข้าประตูนะเกป้าก็เซฟไปก่อนนะแบบเซฟเอาชัวร์นะเซฟเอาชัวร์ไปก่อนก็ได้ยิงหนึ่งครั้งนะจะบอก super save เลยก็คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็กระโดดสุดตัวเหมือนกันเออดูแล้วเนี่ยเชลซีก็ไม่ได้ปล่อยพื้นที่ให้ทางซาวบวกได้เล่นเกมรุกมากนัก และประกอบกับเกมรุกของซาวบวกเองก็ไม่ได้มาแบบคุณภาพเท่าไหร่ด้วยนะครับมาแบบเดี๋ยวจ่ายกันปั๊บๆก็เสียแล้วแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีนักเตะเก็บบอลเองนักเตะเก็บบอลได้ก็เล่นเองแม่งเลยอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะมีช็อตแบบนั้นเหมือนกันเพราะจ่ายบอลกันครั้งสองครั้งก็เสียแล้วนะครับจะบอกเลยว่าริสเจมส์ในช่วงครึ่งแรกมีช็อตที่พลิกบอลดีมากๆนะครับในการทะลวงขึ้นมาความสามารถเฉพาะตัวดีพื้นที่เปิดเลยนะครับแล้วก็มาใช้อีกรอบนึงในช่วงครึ่งหลังแล้วทำให้ได้ประตูขึ้นนำเลยนะครับจากการพลิกลูกนี้ลูกเดียวเลยคือสวยจะจัดนะทำอันนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกทำแล้วอาจจะยังไม่ได้ประตูขึ้นนำแต่พอทำลูกนี้เสร็จปุ๊บมีตัววิ่งทำทางให้อย่างเมสันเมาส์ปล่อยต่อไปให้เมสันเมาส์นะครับตบเข้ากลางมานะครับแล้วแม่งผ่านไปแบบจับบอลพลาดไปหนึ่งจังหวะนะครับนะแบร์โดนะครับนะคือตัวเซนเตอร์นะครับเซนเตอร์ของคู่เซนเตอร์หนึ่งในเซนเตอร์ของทางซาวบวกนะครับนะก็จับบอลพลาดนะครับนะขึ้นเป็น error เลยขึ้นเป็น error ตัวเริ่มเลยนะครับก็ผ่านไปถึงโอบาเมยังก่อนตอนแรกผมก็เอ๊ะทำไมโอบาเมยังแม่งขึ้นได้ assist วะอ๋อไปดูภาพช้าอีกทีนึงอ๋อโอบาเมยังโดนบอลนิดนึงนะครับโอบาเมยังแบบพอมัน เบโดจับบอลพลาดอะนะครับพอมันสามารถบอลพลาดปุ๊บมันเด้งไปโดนโอบาเมยังแล้วโอบาเมยังก็เหมือนบอลมาเด้งมาโดนแล้วก็เด้งต่อไปนะครับคือไม่ได้ตั้งใจจะจ่ายหรอกผมว่าก็คือมันมันเด้งมานะครับแล้วเข้าทางสเตอร์ลิงมีเวลามากเลยนะครับลูกนี้มาดีมากกองหลังลงมาไม่ทันมีเวลามากๆเลยจับบอลหนึ่งจังหวะแต่งบอลยิงปั่นโค้งสวยจะจัดนะก็นำ หนึ่งศูนย์ นะตอนแรกผมก็คิดว่าเกมเป็นของทางเชลซีเกือบหมดแล้วแล้วครึ่งหลังมาเริ่มเปิดมาแล้วไล่ประตูเร็วแบบนี้ประกอบกับในระหว่างเกมนั้นก็มีรูปแบบในการวางบอลจากแดนหลังข้ามลายกองหลังไปให้โอบาเล่นแบบนี้เห็นไหมมาอีกแล้วนะแบบเออเนี่ยได้วิ่งไล่กวดแบบนี้คือมันดีมากเลยคือมันมันดีแบบนี้คือถูถือว่าดีมากแล้วในรูปนี้คุณก็ได้เห็นว่าโอเคทางลิสเจนนี่อยู่สูงมากนะครับเป็นปีกขวาอย่างชัดเจนนะครับแล้วเนี่ยแบบโอ้ดีมากเลยวิ่งเอาชนะลายกองหลังเข้าไปยิงอ้าวไม่ได้ประตูไว้ปรากฏนะครับมาเสียบอลตรงกลางทางแบบนี้นะครับตอนแรกนึกว่าโคสิตจะได้ฟาวอ่ะผู้สับไอ้ผู้ตัดสินไม่ได้เป่านะครับก็ปล่อยให้เล่นต่อไปก่อนอ่ะเล่นชิ่งกันมาเนี่ยเห็นไหมพอคุยระยะขึ้นมาบีบตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหนะครับกองหน้าที่เขา drop ลงไปเนี่ยมันว่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นจอร์จินโญ่ก็ต้องวิ่งออกจากตำแหน่งไปเพื่อไปปิดละพอจอร์จินโญ่ออกไปจากตำแหน่งเพื่อไปปิดเนี่ยตรงกลางของทางซาบวกก็เหลืออีกสองคนที่ว่างเลยทีนี้ขึ้นมาเนี่ยมันคือจริงๆมันคือสามต่อสามนะเพียงแต่ว่ามันหลุดตำแหน่งพอมันหลุดตำแหน่งปุ๊บตรงกลางไม่มีใครสกรีนหน้ากองหลังนี่มันเล่นเกมรับยากจริงนะครับลูกแบบนี้พอโดนแทงแล้วปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าแม่งเอาไม่อยู่ด้วยทะลวงขึ้นมานะครับสองคนเลยนะครับคือเล่นชิ่งกันอะป๊กปักขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอตีอาโก้ออกเนี่ยนึกว่าเอาอยู่เอาไม่อยู่อีกนะครับนะหลุดเข้ามานะครับปรากฏว่าโดนปาดเข้ามาเนี่ยได้ยิงจ่อๆง่ายๆเลยนะครับนะแบบโดนวิ่งเข้ามาอาร์สปิกุต้าไม่ทันนะโดนวิ่งโฉบตัดหน้ามายิงนะครับนะเกป้าก็ล้มไม่ทันด้วยก็โดนไปเลย หนึ่งหนึ่ง โดน หนึ่งหนึ่ง ผมก็นึกว่าแบบเชลซีจะจะแบบสั่นไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเออดูว่าจะสั่นหรือเปล่านะเพราะว่าทางซาบวกเองถ้านับว่าจริงๆนะถ้านับลูกนี้ยิงประตูเข้านะผมว่าน่าจะเป็นโอกาสไม่กี่ครั้งของเขาเลยในเกมนะครับ
เว็บเดียวที่เรามั่นใจ at u f a Wisdom สมัครฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดเสียทุกเดือน ไม่มีเพดาน